ถ้าไม่อยู่มันก็เงาเงามันก็ยังไงอยู่นะ Someday เรานั้นก็คงได้พบกันใหม่ Love you I say goodbye my dearest.
มันคืออะไร มันคืออะไร มันกินยังไง มันกินยังไงเอามาจิ้มน้ำจุ่มแล้วมาจุ่มน้ำจิ้มแล้วมาจิ้มน้ำจุ่มแล้วมาจุ่มน้ำจิ้ม แบบไม่กลับมาเลย เอ๊รอ เอ๊กลับมาแล้ว
สวัสดี
เอ๊ อยู่กับพี่เชอ
ทุกคนค่ะ คือตอนที่หนูค่ะอันนี้นี่ <laughs> คือเห็น เอ๊ะอยู่ในดีซองไม่อยู่ไอ้ Circle Jam ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
อยู่ปะไม่อยู่
ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่
ดีแล้ว เป็นกำลังใจ คือหนูอะเนี่ยโพสเฟซบุ๊กที่แชร์เฟซบุ๊กไปอ่ะ หนูก็ไม่รู้หรอก แต่ถ้ารู้ว่าเป้อะน่าจะแบบว่า เอ้ยเต็มที่หรืออะไรแน่ๆ แต่กี้กลับมาเจอเป้ค่ะทุกคน เป้เป็นไง อยากดูซีรีส์จังเลย spoil มาหนึ่งเพลง หนูจะแบบ ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ถ้า spoil มาหนึ่งเพลงหนูจะแบบ อะไรนะเป้ จะเอาเพลงอะไรมาเต้นนะ
พี่เชอสู้ๆ
จะมาเต้นเป็นเพื่อนฉันหน่อยดิ
จะดีเหรอคะพี่เชอ จริงเหรอ วาย วาย
ผมพูดถูกเลยจริงๆทุกคนเป็นกำลังใจให้เชยด้วยจริงๆนะเป้มันจัด setlist มาได้แบบ
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้พี่เชอด้วย อุ้ยแต่หนูอยากเต้นเพลงนี้มากเลยอะ
เราดูกันนะคะ แล้วมกราเนี่ยก็ยังมีถ่ายทำ
พี่เชอสู้ๆรอดูเลยครับผม
หัวเราะสะใจมากพี่
ดูเปล่า
เปล่านะ
หนูรอดูกำลังใจถึงป้ายพี่เชอสู้ๆ
บอกเพื่อนเธอด้วยหมูป่าเออะ เฮ้ยน่าจะอยู่แก๊งครูแน่เลยมีใครกับสองคน
หนู
เฟรมน่าจะโดน
ที่เป็นเซต
เฟรมน่าจะ
พี่มิโอริใช่ไหมคะหนูเห็น
เออมิโอริมีอยู่สองเซตเลย
ว้าว เป็นกำลังใจให้
ถามว่า
แก๊งครูด้วยนะคะผมครูที่ว่าแบบ cool girl ครับผมฝันดีครับ
นอน เจอกันในเธียเตอร์พรุ่งนี้นะ
งั้นฝาก theater BT ด้วยนะครับพรุ่งนี้ทุกคนเฮ้ยไปดูห้องนู้นดีกว่าว่า มันว่างใช้หรือยังเพราะว่าหนูจะไป ยืมไหม
นอนหอปะเนี่ย
ไปแน่นอน พี่นายมา
พรุ่งนี้ตัดผม
ได้ แต่พรุ่งนี้หนูว่าหนูกะจะนอนนะ
อ่าโอเคงั้นก็เจอกัน
ไลฟ์อยู่พี่นายสนใจไลฟ์ร้องเพลงกับหนูไหม
อือหือ หน้าพิมพ์สดจ้ะ ยิ่งกับปลายยิ่งกับปลายตลาดอีก
อุ๊ย ไหนกล้องสวย
สวยหรือยัง
มั่นใจไม่กลัวพีเรียด
ขอเล็บหน่อยดิขอเล็บหน่อยดิ
นี่
แล้วถามทำไมวะน่ะ
เอ้ยเธอฉันจะไปห้องนู้นฉันไปร้องเพลงแล้วเอ้ยฉันจะไปไลฟ์ห้องนู้นอะไปนั่งไลฟ์ด้วยกันไหมไป เปิดประตูให้ฉันหน่อยจ้ะ
อ๋อคือ
หนูจ๊ะเปิดประตูให้พี่หน่อย
โอ้ยพี่หนูไม่ทำอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ไปซ้อมมานี่หว่าก็ว่า
ใช่
ฉันต้องดูคลิปเอง
พี่เป้อยู่เลย
มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบอก กำหนด ไหนมันใช้ยังไง มันใช้ยังไง มันใช้ยังไง
เฮ้ยหนูเปิดเป็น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 ขอโชว์ skill เดี๋ยวโชว์ skill วันก่อนมาร้องเพลงอยู่
วันก่อนครับ
วันก่อนที่แปลว่า3 เดือนที่แล้ว
ครับ
ไม่ใช่อันนี้ค่ะหนูอ๋ออันนี้ก็ได้วันนี้ค่ะเดี๋ยวทำให้
หนูผิดอันจ้าวันนี้จ้า
หนูค่ะเดี๋ยวพี่จะทำให้
หนู มันผิด
โอ๊ย ใจเย็นๆได้ไหม
เดี๋ยวนะจอมันดับทุกคนอย่าเพิ่งไปไหน มานี่
เอามานี่
ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหน มานี่มานี่
นะคะ 10 20 30 40เออไปทำเองไป
โมเน่โมเน่ มีนะกุมอะไรมกรากุมมีนามีมินหรือยัง
ทุกคนมีเรียงค่ะ เกี่ยวอะไรกับเรียน
อุ้ยไม่ได้ไลฟ์ก็มีนานมาก
จริงอ้าวนานเหรอไม่นานนะ
ไม่นานหรอกพูดไปแล้วแหละ
ทำยังไงแต่
เห็นออกเลย
จ้าอุ้ยทำไมมันมืดขนาดนี้คะ
มันไม่ออก
ก็ยังไม่ได้เปิดเลยค่ะน้อง
ออกจ้าออกจ้า
ตรงนี้ไปมันก็เขียนอยู่ค่ะน้อง
ออกจ้า
เช็คไมโครโฟน เอาไมค์มาซีน้อง
ออกจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนเห็นไหม
ไม่ออกได้ยังไงก็ไม่ได้
ฮัลโหลฮัลโหล
เออ จะไปออกได้ไงยังไม่ได้เสียบเลย
เห็นไหมล่ะมันเป็นเรียกว่าทดสอบสังคมเนี่ย
ออกจ้า ออกจ้า ฮัลโหลหนู จะปาดยังลูก
มานี่ฉันไลฟ์เอง
ไม่ตะโพนี่ไม่ตะโพนี่ ด้วยพลังแห่งจ้า
ไม่
ไม่ตะโพนี่ ฉันชอบมากเลยอ่ะ
My little pony My little pony อ๋อ
ไม่ตะโพนี่
ไม่ออกไม่รู้อะ
โอ้ยก็บอกแล้วมานี่มานี่
เอา ฮัลโหล
โอ๊ย ไม่แต่ฉันเคยทำได้จริงๆนะตอนนั้นที่มางานแคทอะไปงานแคทอะ
ได้แล้ว
ไม่เอา
ได้ปะวะฮัลโหล ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
เหนื่อยแล้วนะ ฉันว่ามันเกลียดเราเว้ย
มันเกลียดเธอหมดเนี่ยเธอไปไลฟ์แทนฉันก่อนเดี๋ยวฉันดูดิเธอกดเลย
จับเลยปะ อุ้ยโทรศัพท์ดับแล้วเนี่ย
ไม่ได้ดับจ้า ฉันติดฟิล์มดำจ้าตัวเอง
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่ะ ไลฟ์อยู่นะฮะ นะฮะ โชคดีครับบรอส
จะอ้วก
I love Thailand
ฮัลโหล
เจอกันพรุ่งนี้
พี่เป้จะทำอันนี้เป็นไหมอ่ะหนูอยากร้องเพลง ไม่ตะโพนี่ไม่ตะโพนี่
ไม่ตะโพนี
ส่วนพี่เป้ร้องจิ้มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำจิ้มหนึ่งก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วจิ้มจิ้มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำจิ้มต้องทางงอด้วยทำไม่เป็นนะทำไม่เป็นเหมือนกันเปิดร้องแล้วสิ้น
เอ้ย
มันไม่ได้แบบอันนี้อยู่แล้ว ใครเป็นคนทำฮัลโหล
ไมตะโพนี้
อีกอ่ะ ใช่ไหม ทำไมไม่เห็นมีเสียงตึก เลย
หัวเราะสิวรตาวรตาวรตา
แต่ตอน นี้มันจะมี
วรตาพี
ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ออกแต่ไม่ โมเน่ไปกดอะไรไหมเนี่ย
ไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวเราจะแพนให้เห็นนะ
ลบลบแล้วนี่คืออะไร
อ๋อหนูว่ามันคืออย่างนี้พี่ ไม่รู้อ่ะ ลองดูแล้วกัน
แล้วนี้มีอะไรไหมทำไม
เฮ้ย มีเสียงเจาะ
โอ้
เฮ้ย
one two three check four so smart so smart yeah
เฮ้ยเฮ้ย ภาคเสียงนี้ Ford Ranger อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนึ่ง
ใน3 2 1ขอแบบแข็งแกร่งแต่อ่อนโยน
สอง เฟอร์เรนจอร์
เฟอร์เรนจอร์ดแรปเตอร์
โอ้ยเราเพลง
เฟอร์เรนจอร์ดแรป
มานี่
ฮัลโหล
ล้อ ฮัลโหล1 2 3
พวกเธอ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
BNK Pioneer ก้าวไปสิ BNK จงเชื่อใจตัวเอง และจงใช้ความดื้อรั้นสักวันของเราเพื่อเป็นผู้นำสร้างฝันให้เป็นจริง ส่งต่อเรื่องราวนี้ให้คนรุ่นต่อไป